โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สถานที่ตั้งอยู่หมู่ที่สามตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด คณะผู้บริหารในปัจจุบัน นายพิชัยศรีพลีตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร นางสาวสายวินิตดวงสนามตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสาม คน ยินดีต้อนรับ ดร.สุภชัยจันปุ่มศึกษาธิการภาค สิบสาม รักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและคณะด้วยความยินดียิ่ง การนำเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน จุดเน้นที่ สี่ ด้านการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ชื่อผลงานที่เป็นแบบอย่าง ADDIE Model เพื่อเด็กไทยอ่านออกเขียนได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก วัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดและมาตรฐาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบต่อแปดสิบ สอง เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้วยกระบวนการ ADDIE Model ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบต่อแปดสิบ สาม เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่มีต่อการเรียนด้วยกระบวนการ ADDIE Model กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เน้นการส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามความสามารถที่แตกต่างระหว่างบุคคล จึงได้ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนด้วยนวัตกรรมคือ ADDIE Model เพื่อเด็กไทยอ่านออกเขียนได้เป็นโมเดลในการพัฒนาสื่อการสอนประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง ขั้นการวิเคราะห์ Analysis ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดเพื่อออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับผู้เรียน สอง วิเคราะห์ผู้เรียน กลุ่มเก่งกลุ่มปานกลางและกลุ่มอ่อน สาม ออกแบบสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่มได้แก่นวัตกรรม แบบฝึกทักษะ ตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละกลุ่มคือกลุ่มเก่งกลุ่มปานกลางและกลุ่มอ่อน แผนการจัดการเรียนรู้สื่อประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบประเมินความพึงพอใจ ตัวอย่างสื่อประกอบแผนการจัดการเรียนรู้นวัตกรรมครูสู่ผู้เรียนแบบเชิงรุก Active Learning ด้วยกระบวนการ ADDIE Model เพื่อเด็กไทยอ่านออกเขียนได้ สอง ขั้นการออกแบบ ดีไซน์ ขั้นตอนการออกแบบนวัตกรรมออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอน ออกแบบแบบประเมินความพึงพอใจออกแบบผังความคิดการออกแบบผังการดำเนินงานการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้และการออกแบบเกณฑ์การประเมินผล กลุ่มเก่งคือนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเรียนรู้ได้เร็วเข้าใจบทเรียนที่ครูสอนได้ทุกนี้ สาม ขั้นการพัฒนา Development หนึ่ง นำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นไปเสนอผู้เชี่ยวชาญ พิจารณาตรวจสอบความเหมาะสมและความถูกต้องของเนื้อหา สอง นำนวัตกรรมที่ผ่านการตรวจสอบแก้ไขจากผู้เชี่ยวชาญมาปรับปรุงให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สาม เสนอผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งและปรับปรุงตามข้อเสนอแนะและคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญให้เป็นฉบับสมบูรณ์ก่อนนำไปใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ต่อไป สี่ ขั้นการนำไปใช้ Implementation นำนวัตกรรมด้วยกระบวนการ ADDIE Model ไปใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ห้า ขั้นการประเมินผล Evaluation การประเมินผลการพัฒนาด้วยกระบวนการ ADDIE Model นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการประเมินผลดังนี้ หนึ่ง เมื่อจัดการเรียนการสอนครบให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน Post Test จากแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเป็นข้อสอบชุดเดียวกันกับก่อนเรียน Pre-test วิเคราะห์เพื่อตรวจสอบผลการพัฒนา สอง ประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ผลการดำเนินงานที่ส่งผลที่ดีต่อเด็กผู้เรียนหรือสถานศึกษา ส่งผลต่อผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หก มีทักษะการอ่านและการเขียนอย่างมีประสิทธิภาพ แปดสิบ แปดสิบ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หก อ่านออกเขียนได้ทำให้นักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดีมีความสุขในการเรียน สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง หก มีความพึงพอใจต่อการเรียนด้วยกระบวนการ ADDIE Model ภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเก้าหนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองสาม อยู่ในระดับมากที่สุด สี่ คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติที่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเก้าสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกสาม ห้า คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าศูนย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง หก คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่แปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดห้าหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดห้าหนึ่ง